ไฟลุกพรึบ ศึกเรตติ้งพุธพฤหัส ชาติพยัคฆ์ คมนักเลง VS รากแก้ว ส่องเรตติ้งเต็มๆ ประจำวันพุธพฤหัสบดีที่ 2-3 พฤศจิกายน สองช่องยักษ์ใหญ่กับละครสองแนวที่เรียกว่าขับเคี่ยวอย่างสูสี ระหว่างชาติพยัคฆ์ คมนักเลง บู๊แฟนตาซีเหนือจินตนาการ และรากแก้ว ดราม่าชีวิตสุดหนักหน่วง สนุกเต็มคาบเต็มอารมณ์ทั้งคู่แต่เรื่องไหนฟาดเรตติ้งกันไปเท่าไหร่ไปดูกัน เริ่มที่ชาติพยัคฆ์ คมนักเลง นำแสดงโดยเข้ม หัสวีร์ และฮาน่าลีวิส ได้ไปที่ 4.6 และ 4.9 ส่วนรากแก้ว นำแสดงโดย คริส หอวัง เก้าสุภัสสรา พีช พชระ และหลุยส์ สก็อตต์ ได้ไปที่ 2.2 2.2